Mate สี่สิบ เคสหลุด มี headphone jack ว่ะนาย สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคน วันนี้นะครับเสริญเสริญเสริญนะครับ ก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับ เกี่ยวกับสาวกของเจ้าหัวเว่ยนะครับ เจ้า Huawei Mate สี่สิบ Pro แล้วก็ Mate สี่สิบ เนี่ยตอนนี้นะครับก็มีเคสหลุดออกมานะครับ แล้วก็มีข้อมูล leak ต่างๆ ให้หลุดออกมาเรียบร้อยแล้ว ผมเนี่ยจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยนะครับเอาไว้ตรงนี้นะครับเผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านก็ได้อีกทีหนึ่งเริ่มต้นเนี่ยนะครับมาดูที่ต้องขอขอบคุณคุณทิมี่นะครับ ที่เขาเนี่ยส่งรูป leak นะครับของเจ้าตัว Mate สี่สิบ แล้วก็ Mate สี่สิบ Pro มาให้เราจะเริ่มกันที่เจ้าตัว Mate สี่สิบ Pro ก่อนละกันนะครับ ก็คือสิ่งที่เรารู้กันเนี่ยตอนนี้นะครับก็คือด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นรูปกล้องนะครับแบบวงกลมนะครับอย่างแน่นอนแล้วก็ถ้าสังเกตเนี่ยจากด้านบนแล้วก็ด้านล่างของเคสเนี่ยนะครับจะไม่มีเจ้าตัว headphone jack อย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าน่าจะต้องมีเจ้าตัวสิ่งที่พวกเราเนี่ยก็ยังอยากได้อยู่ในสมาร์ทโฟนหลาย ๆ รุ่นนะครับ ก็คือ ไอ อาร์ Blaster หรือว่าเวลาที่เราเนี่ยอยากจะเปลี่ยนรีโมทแอร์เปลี่ยนรีโมททีวีเนี่ยนะครับเราก็สามารถใช้เจ้าตัวมือถือเนี่ยเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ข่าวดีอีกนิดนึงเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็จะ เห็นเจ้าตัวลำโพงอยู่ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ ตอนนี้นี่เราสามารถ expect ว่าเจ้าตัว Mate สี่สิบ Pro จะมีเจ้าตัวลำโพงสเตอริโอแบบสุดอลังการแบบเจ้าตัว ค่ายจีนที่เป็นเพื่อนกันได้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Mate สี่สิบ ตัว Mate สี่สิบ เนี่ยหน้าตาเนี่ยจะไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่ เพราะว่าตัวกล้องเนี่ย setup เนี่ยหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ ส่วนตัวผมเองดีกว่านะครับส่วนตัวที่ผมชอบเนี่ยก็คือด้านบนเนี่ยถ้าเกิดว่าเห็นคัตเอาต์นะครับที่ใหญ่ๆหน่อยอยู่ทางด้านขวามือเนี่ยก็ expect ได้ว่าจะเป็นเจ้าตัว headphone jack ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นหลายๆคนนะครับ ก็ต้องการเหมือนกันเวลาที่เขาเนี่ยอยากจะเสียบไมค์ไมโครโฟน หรือว่าเสียบหูฟังมือถือ หรือว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาไม่มีเจ้าตัว wireless headphone ก็สามารถเสียบเจ้าตัว headphone jack แล้วก็ฟังเพลงได้อย่างสบายอกสบายใจนะครับ แล้วก็มาคุยกันในเรื่องของ code name นิดนึงดีกว่านะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยมันหลุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเจ้าตัว Mate สี่สิบ เนี่ยก็จะใช้ code name เนี่ยนะครับก็คือ โอ ซี อี นะครับ เอ เอ็น ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ตัว โอ ซี อี เนี่ยก็ย่อมาจาก code name ของคำว่า Ocean นะครับ ก็คือท้องทะเลที่สวยงามนั่นเอง ส่วนเจ้าตัว Mate สี่สิบ Pro เนี่ยนะครับ ก็จะใช้คำว่า เอ็น โอ เอช นะครับ แล้วก็ เอ เอ็น ศูนย์ ศูนย์ เหมือนกัน เจ้าตัว เอ็น โอ เอช เนี่ยย่อมาจาก Noah นะครับ ก็คือด้วยโชว์ความอลังการนะครับ แต่ว่าตัวสุดท้ายเนี่ยใช้ code name คำว่า เอ็น โอ พี เอ เอ็น ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ตัวนี้เนี่ย ทุกคนเนี่ยคาดการณ์กันไว้เนี่ยนะครับสองแบบก็คืออาจจะเป็นเจ้าตัว Huawei Mate สี่สิบ Pro Plus หรือว่าเป็นเจ้าตัว Huawei Mate สี่สิบ Pro อาร์ เอส นะครับ ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องมารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งเจ้าสำหรับเจ้าตัวสุดท้าย เพราะว่าตัวสุดท้ายเนี่ยเขาระบุมาแล้วว่าเป็นตัวที่พรีเมียมที่สุดนะครับ เราจะมาคุยในตัวของ Ocean กันก่อน Ocean เนี่ยก็คือเจ้าตัว Mate สี่สิบ นะครับ เจ้าตัว Mate สี่สิบ เนี่ยจะมาด้วยหน้าจอเนี่ย หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็รองรับเนี่ยสำหรับส่วนเจ้าตัวกล้องสิ่งที่ทุกคนอยากรู้เนี่ยนะครับ ก็คือจะใช้เจ้าตัว เซนเซอร์หลักนะครับ ห้าสิบ ล้านเมกะพิกเซล แล้วก็ Ultra Wide ยี่สิบ ล้าน แล้วก็ Telephoto แปด ล้านนะครับ มาพร้อมกับเจ้าตัวเลเซอร์ Auto Focus ด้วย และก็อย่าลืมว่าที่สำคัญคือตัวนี้เนี่ย ก็ยัง จะเป็นสิ่งที่ปีมือถือนะครับ ปี สองพันยี่สิบ ที่จะต้องมีก็คือ High Refresh Rate นะครับ ตัวนี้เนี่ยมี เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ refresh rate มาให้เราด้วยนะครับ ส่วนของเจ้าตัว Noah นะครับ หรือว่าเจ้าตัว Mate สี่สิบ Pro นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะใส่จะเป็น waterfall display นะครับ อาจจะเหมาะสำหรับบางคน แต่ก็บางคนเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยชอบเพราะว่ากลัวว่า ไอ้เทคโนโลยีนี้เนี่ยทำมันทำให้ touch มันลั่นหรือเปล่านะครับ แล้วก็ส่วนหน้าจอเนี่ยก็จะมาจาก แอล จี นะครับ แล้วก็ส่วน อย่างที่ผมบอกคือ refresh rate เนี่ยก็ยังเป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ refresh rate เหมือนเดิมนะครับ ส่วนในตัวกล้องดีกว่านะครับ เจ้าตัวกล้องเนี่ยเซนเซอร์เนี่ยก็จะเซนเซอร์หลักเนี่ยห้าสิบ ล้านเมกะพิกเซล แต่ว่าเป็น liquid lens นะครับ ส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัว ultra wide นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยเขียนว่า แปดสิบ เราต้องรอลุ้นว่ามันคือ แปดสิบ ล้านหรือเปล่านะครับ แต่ตรงนี้เนี่ย ก็ ต้องดูว่าทาง leak ตรงนี้เนี่ยนะครับเขาน่ามีความมั่นใจในตัวเขามากแค่ไหนนะครับ แล้วก็มีเลนส์ periscope มาอย่างแน่นอน แล้วก็มี time of flight นะครับเซนเซอร์ตัวนี้ ส่วนเจ้าตัวแบตเตอรี่เนี่ยนะครับก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ก็ขอบคุณคุณทางคุณทิมี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยทุกคนคิดว่ายังไงหลังจากที่เห็นเจ้าตัวสเปคกล้อง แล้วก็สเปคของแบตเตอรี่แล้วเนี่ยนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ว่าโดนใจกันหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็รอลุ้นนะ เจ้าตัว Mate สี่สิบ อาร์ เอส เนี่ยหรือเป็น Porsche Edition เนี่ยอยากจะรู้ว่าเพราะว่าในทุกๆปีเนี่ยนะครับเจ้าตัว Porsche Edition เนี่ยตัวนี้เนี่ยมันทำออกมาสวย แล้วก็ทำออกมาไฮโซทุกปีเลยนะครับ แล้วก็ปีนี้เนี่ยน่าจะทำได้ดีเช่นกันนะครับ ก็รอลุ้นกันอยู่เหมือนกัน ก็วันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดผมถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้า วันนี้สรรเสริญจะสรรเสริญนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะครับ แล้วก็ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe.